สวัสดีค่ะ มาพบกับโครงการ Astera Bless พระรามสองนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาคุยถึงเรื่องไอเดียการตกแต่งบ้านของ Townhome ค่ะ ซึ่งตกแต่งแบบ Modern และนี่เป็นห้อง Master bedroom ของเรานะคะ
เชิญค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้อง
เชิญค่ะ
Master Bedroom กัน
อู้คุณแย้อันนี้เพดานอะไรคะทำไมสูงจัง
อันนี้นะคะตัวฝ้าเพดานของเราเนี่ยเราจัดทำขึ้นมาเนี่ยสูงถึง หก เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งห้องนี้จะต้องเป็นแบบสไตล์ loft นะคะ ซึ่งด้านล่างของเราเนี่ยเราก็จะจัดให้เป็นมุมนั่งดูทีวี มุมพักผ่อนนั่งเล่นนะคะ
อืม
หรือว่าก็ถ้าถัดมาขวามือเราก็จะจัดเป็นมุมโต๊ะทำงานเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจัดฟังก์ชันได้ครบครันจริงๆสำหรับห้องนี้ค่ะ
ใช่ แล้วตรงเนี้ยเราเปิดรับแสงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเราทำเป็นกระจกบานเลื่อนให้แบบนี้
อืม
ลูกค้าสามารถเลื่อนเปิดรับแสงแล้วก็รับลมธรรมชาติเนี่ยได้สบายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วในช่องเนี้ยค่ะ เขามีไว้ทำอะไรคะ เดินไปทางไหน
อ๋อ ช่องนี้ก็เป็นส่วนเชื่อมต่อกับตัวห้องนั่งเล่นนะคะ
อ
ซึ่งจริงๆด้านหลังเนี่ยเราก็จะแต่งให้ดูเป็น
ืม
walk-in closet เป็นห้องแต่งตัวนะคะซึ่ง
อ๋อนี่ไงห้องแต่งตัวใช่
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเราบิวให้ลูกค้าดูว่าสามารถทำได้ก็คือจะได้แบบเก็บ
เปิดได้เหรอคะ
กระเป๋ารองเท้าเปิดได้ค่ะ
เปิดได้อุ้ยลองเปิดดูอุ้ยเปิดได้จริง
ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวห้องน้ำด้วยค่ะ คุณหมวยลองเข้าไปดูในห้องน้ำได้เลยค่ะ
ๆ ได้
ห้องน้ำของเรากว้างมาก
โอ้ มีทั้งเปียกและแห้งเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เคาน์เตอร์ให้แบบนี้เลยเหรอคะ
เคาน์เตอร์เราให้แบบนี้เลยค่ะ
อืม ก็คือกระจกบานใหญ่ก็ให้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ กระจกบานใหญ่ให้แบบนี้เลย
อืม
มีโซนแห้งแล้วก็โซนเก็บแบบนี้เลยค่ะ
สุขภัณฑ์ของอะไรคะเนี่ย
สุขภัณฑ์ของโตโต้ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ของโตโต้ อืม ค่ะดีมากมากแล้วอันเนี้ยมันตู้อะไรคะเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ย
อันนี้ก็เป็น walk-in closet นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นพื้นที่แต่งตัวสำหรับคุณผู้หญิงแบบเราซึ่ง
ตู้เสื้อผ้า ใช่ คือแบบใหญ่มา
ขนาดนี้สามบานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
ก ใช่
ใช่ แล้วก็มีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะสำหรับห้อง
อืม
Master Bedroom ระเบียงก็จะอยู่ตรงด้านนี้
ค่ะ
สามารถเอาไว้ปลูกต้นไม้เล็กๆได้ค่ะ
อืมแล้วอันเนี้ยเป็นบันไดขึ้นไปไหนคะ
และ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้มันเป็นบันไดทางขึ้นสำหรับห้องนี้ก็คือที่เราทำฝ้าสูง หก เมตร ตรงห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอน
ขึ้นไปเป็นห้องนอน
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยดูเก๋จังเลยค่ะ
ส่วนตัวห้องนอนนี้นะคะก็สามารถวางเตียงแบบ king size ได้เลยก็คือแบบ หกฟุตใหญ่ๆได้เลยนะคะ
โอ้
ถ้าแบบอยากจะกั้นให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็สามารถแบบติดกระจกได้
อืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวการแต่งบ้านแบบห้อง Master Bedroom ที่เป็นแบบ Modern ของเราก็จะได้ประมาณนี้สวยงามมาก
อืม ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็พาทุกท่านมาชมห้อง Master Bedroom ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชมนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ